หนึ่งเดียวที่ไว้ใจเส้นหมี่ไวไว ถูกใจกันแล้วฉันไม่มีทางจะเปลี่ยนใจ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นเมนูของหวานนะครับที่แปลกมากเลยนะครับเป็นเมนูวุ้นกะทิหมี่สามสีสมุนไพรนะครับเส้นหมี่อบแห้งไวๆนะครับ
เส้นหมี่ไวไวที่หนึ่งในใจฉันต้องมาก่อน ทั้งเหนียวทั้งนุ่ม
เป็นวัตถุดิบหลักด้วยนะครับ
แนบแน่นไม่มีขาดตอน เสิร์ฟตอนร้อนๆรสชาติแน่นอนเส้นหมี่ไวไว
เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ
ถูกปากถูกใจ
วันนี้ผมเลือกใช้เส้นหมี่อบแห้งไวๆนะครับนำมาย้อมสีนะครับ ผมใช้กระเจี๊ยบสดนะครับทำสีแดง แช่ไว้สักพักหนึ่งนะครับ จะได้เส้นหมี่ที่ออกสีแดงนะครับ ใช้ใบเตยปั่นแล้วก็แช่ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ต้มน้ำดอกอัญชันนะครับ ก็จะได้น้ำดอกอัญชันแบบนี้นะครับ แล้วก็แช่ก็จะเป็นน้ำเงินน้ำเงิน บีบมะนาวไปนิดนึงก็จะออกสีม่วงๆนะครับ เราแช่ไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้สีแดง สีเขียวนะครับ แล้วก็น้ำเงินนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วก็บีบน้ำมะนาวลงไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาดูการทำวุ้นกะทินะครับ เพื่อที่จะใส่หมี่สามสีสมุนไพรลงไปในถ้วยนะครับ เพื่อทำให้สีของวุ้นนะครับ มีความหลากหลายขาวกับตัวสามสีมันจะได้ตัดกันนะครับ โดยใช้สีจากธรรมชาตินะครับ เรามาดูการทำวุ้นได้เลยนะครับนำน้ำเปล่านะครับ เทใส่ในหม้อนะครับ ผงวุ้นนะครับ เทลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ อย่างน้อยประมาณ สิบ นาทีนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะละลายแล้วก็ใส่ คนได้ที่แล้วนะครับ วุ้นอิ่มตัวนะครับ ก็คือหมายถึงว่าวุ้นดูดน้ำไปเรียบร้อยนะครับ โดยที่เป็นน้ำเปล่านะครับ แต่ว่าน้ำมะพร้าวเราอย่าเพิ่งใส่นะครับ เพราะว่าต้มนานเกินไปน้ำมะพร้าวมันจะไม่หอมนะครับ ขั้นตอนตอนนี้นะครับก็คือคนจนกว่าวุ้นละลายนะครับ หรือว่าวุ้นใสนะครับ ก็สังเกตดูว่าถ้าวุ้นใสแล้วเนี่ยเราถึงใส่น้ำตาลนะครับ ทีนี้วันนี้น้ำตาลที่ผมเลือกใช้ผมใช้น้ำตาลกรวดนะครับทำให้วุ้นมีรสชาติละมุนแล้วก็กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ เดือดได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลกรวดนะครับที่เราโขลกไว้ ใส่น้ำมะพร้าวได้เลยนะครับ ในขั้นตอนตอนนี้เราก็คนให้วุ้นจนใสเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำเอาหัวกะทินะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่แต่งกลิ่นได้เลยเป็นวานิลาผงนะครับ เพื่อให้กลิ่นของวุ้นหอมขึ้นนะครับ คนไปนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็ดับไฟได้เลยนะครับ เมื่อเราได้วุ้นที่เราเคี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับนำใส่แก้วหรือลงพิมพ์ได้เลยนะครับ ตกแต่งด้วยเส้นหมี่ อันแรกก็จะเป็นอัญชันนะครับ ใบเตยนะครับ กระเจี๊ยบนะครับหรือเราอาจจะใส่ทั้งสามสีเลยก็ได้นะครับ ตามที่ผู้บริโภคต้องการ อาจจะไปทำเป็นถ้วยเล็กๆนะครับ เป็นค็อกเทลก็ได้นะครับ พวกคานาเป้แบบของชิ้นของหวานนะครับ แช่วุ้นนะครับ ในตู้เย็นโดยประมาณนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ เมื่อวุ้นเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำมาตกแต่งหน้าตานะครับ ให้น่าสวยงามแล้วก็น่ารับประทานขึ้นนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้นะครับ เส้นหมี่อบแห้งไวๆนะครับแช่น้ำสามนาทีนะครับ แล้วก็นำไปแช่กับน้ำสมุนไพรต่างๆ สามชนิดนะครับ น้ำดอกอัญชัน น้ำใบเตยนะครับ น้ำกระเจี๊ยบนะครับ แล้วก็ตกแต่งหน้าตาให้ดูน่ารับประทานขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ใบสะระแหน่เล็กน้อยนะครับ ทำให้มี สีเขียวแล้วก็สีม่วงนะครับ ใช้สีเขียวเราก็ใช้ใบเตยนะครับ สีแดงนะครับเราก็ใช้กระเจี๊ยบสดนะครับ ตกแต่งให้สวยงามแล้วนะครับ ก็เพิ่มมูลค่าของสินค้านะครับ ให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เส้นหมี่อบแห้งไวๆนะครับ เป็นตัววัตถุดิบหลัก เพื่อทำให้มูลค่าของตัววุ้นกะทินะครับมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใจกันแล้วว่าฉันไม่มีทางจะเปลี่ยนใจ เส้นหมี่
เราสามารถทำขายได้แล้วก็กำไรงามเลยครับ
ไวๆที่หนึ่งในใจจะต้องมาก่อน ถึงเหนียวถึงนุ่มแนบแน่นไม่มีขาดตอน เสิร์ฟตอนร้อนๆรสชาติแน่นอนเส้นหมี่ไวๆถูกปากถูกใจเคียงข้างคนไทยตลอดมา